สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้มีคนถามถึงเรื่องปัญหาของเจ้าตัวWE M92 Auto อันนี้ M9A1 Auto ถอดเหมือนกันนะครับมาดูกันเวลาคุณจะเปลี่ยนลูกสูบแก้ยังไงนะครับบางคนถอดไม่ออกนะครับมาดูกันเริ่มต้นนะครับถอดแมกกาซีนออกก่อนนะครับวันนี้จะเร็วนิดนึงเพราะว่าแบตมือถือจะหมดแล้วขึ้นสไลด์หนึ่งครั้งนะครับ กดปุ๊บ บิดลูกบิดตรงนี้นะครับบิดลูกบิดตรงนี้กดค้างไว้นะบิดปุ๊บนะครับถอดสไลด์ออกด้านหน้านะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวขอเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าแบตมือถือจะหมดแล้วนะครับเลื่อนตัวนี้ออกนะครับคือบางคนลูกสูบแตกขาเตะลูกสูบหักเปลี่ยนกันไม่ได้อะฮะก็เลย ส่งช่างซ่อมแล้วช่างซ่อมสุดท้ายก็มาถามบอยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจัดให้เริ่มต้นนะครับคุณต้องถอดตรงนี้ก่อนตรงนี้จะมีหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับตรงนี้2ตัวนะครับมันจะมีลูกบิดอยู่ลูกบิดผมตัว demo เนี่ยมีลูกค้าเอาไปเล่นแล้วเอาขอยืมไปถ่ายงานแล้วสุดท้ายกลับมาหายประจำเลยโอเคนะครับจากนี้ก่อนนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนจากนั้นนะครับเห็นตรงสีเงินเงินนี้ไหมเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยสีเงินสีทองแดงเนี่ยตรงเนี้ยครับใช้ไขควงปากแบนไขออกนะครับ วันนี้จะไปกันเร็วนิดนึงนะครับแกะไปบ่นไปบ่นไปกับบอยปืนจีนอีกแล้วครับท่าน ว่างก็ทำให้ครับถ้าไม่ว่างก็ไม่ว่ากันนะครับเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาจะสั่งปืนผมจะบอกเลยครับว่าเดี๋ยวขอรีวิวปืนก่อนนะครับเพราะแบตจะหมดแล้ว <laughs> นะครับโอเคครับไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าอันนี้มันได้ประโยชน์กับเพื่อนๆมากกว่าโอเคนะครับถอดตัวนี้ออกก่อนปุ๊บนะครับจากนั้นนะครับ ลูกบิดด้านนี้นะครับ เราต้องกดเจ้าตัวนี้ก่อนกดเจ้าข้างนี้ก่อนข้างนี้มันจะมีไอ้ตัว ที่รูตรงเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะเชื่อมกับชิ้นนี้ครับเรากดมันลงไปก่อนนะกดมันลงไป นิดนึงปึ๊บ เราขอไขควงที่แข็งขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับต้องขอโทษนิดนึงวันนี้จะเร็วนิดนึงนะครับแต่ว่าคงไม่ได้เร็วอะไรมากนะ เลื่อนลงไปข้างล่างแล้วอันนั้นปึ๊บแล้วบิดลูกบิดขึ้นมาข้างหน้าบิดขึ้นมาข้างบนนะฮะบิดขึ้นมาเลยดันขึ้นมาปุ๊บระวังสปริงหลุดนะครับโอเค เจ้าตัวนี้นะครับไอ้หมุดมันจะเด้งออกจากรูนี้นะครับระวังนะครับเอามือรองไว้นะครับปึ๊บนะครับตัวนี้จะไปเร็วนิดนึงนะ ค่อยๆบิดออกนะครับบิดออก มันจะติดเจ้าตัวนี่ไอเข็มแทรกชนวนหลอกเนี่ยเราก็งัดขึ้นนิดนึงนะครับงัดขึ้นปึ๊บ แต่อย่างงัดมากนะครับงัดเดี๋ยวหักนะครับ งัดให้มันง้างนึงแล้วก็หมุน เจ้าตัวนี้นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาค่อยๆหมุน หมุนหมุนตึ๊กเนี่ยมันขวางอยู่เราอะ หมุนไปด้วยดึงไปด้วยแป๊บนึงนะขออนุญาตนิดนึงนะครับเพราะว่าบังเอิญ ถ้าไม่นั่นเองมันไม่ได้ มันจะค่อนข้างจะแข็งนะครับปึ๊บนะครับหมุนออกแล้วแล้วก็หมุนตามเข็มดันออกมาอย่างนี้นะครับดันด้วยแล้วหมุนด้วยหมุนตามเข็มปึ๊บ มันจะติดเจ้าตัวนี้จะฝืนนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวถอดมันบ่อยถ้าถอดบ่อยปุ๊บเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยหัก ครับก็เห็นคนมีหักมาแล้วคนหนึ่งวันนั้นเขาส่งปืนมาซ่อมซื้อใครมาไม่รู้แต่ซ่อมผม <laughs> โอเคนะครับถอดเจ้านี้ออกนะครับปึ๊บหลังจากนั้นนะครับง่ายๆเลยครับ ใช้ไขควงปากแบนแซะด้านข้างมุมนี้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 นะครับ แซะนิดนึง ดันเจ้าตรงนี้เอาแหย่เข้าไปในรูนี้ครับแล้วก็ดันนิดนึง เห็นไหม ขึ้นค่อยๆขึ้นละใช้ปากแบนซะ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวถอดถ้าแบตไม่หมดเราจะพูดถึง ระวังสปริงเรียบสปริงเราหลุดละ มีสปริงตัวนี้เดี๋ยวนะ ขอล้างปอกปลอมไอตัวเนี้ยตัวปัญหาตอนใส่นะครับแล้วก็เจ้าตัว นี่จะอยู่ด้านนี้นี่ถ้าใครสามารถอ่านไอ้เจ้าตัวแปลนมันออกนะก็จะสามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้นะครับแนะนำว่าเล่น BB กันอ่ะถ้าจะแกะจริงๆนะครับศึกษานิดนึงนะครับแล้วก็ดูรูปแบบมันไอ้ตัวนี้อยู่ด้านนี้ไอ้ตัวที่ปรับโหมดของคุณเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ด้านนี้นะครับแล้วตรงนี้สปริงคนถามมึงก็อยู่อีกข้างหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับสมมติเราถอดออกมาปุ๊บนะครับถอดออกมา เปลี่ยนกลับเข้าไปแล้วนะครับถ้าแบตหมดไม่ว่ากันนะครับแบตหมดเดี๋ยวเราจะอัพเข้าเท่าที่เห็นให้เห็นตรงนั้นนะครับมันจะมีทริคนิดนึงเราต้องเอามือจับไว้อย่างนี้คราวนี้ ไอ้ขอล้างปอกปลอมเนี่ยตัวปัญหานะครับ ตัวปัญหามากเลย ใส่เข้าไปในนี้ใส่เข้าไป ถ้าอ่านแปลนออกจะเห็นนะครับว่าใส่มันให้ใส่ยังไงนะครับมันจะอยู่ท่านี้นะครับมันอยู่ท่านี้อยู่อย่างนี้ ขอล้างปอกปลอมอยู่ท่านี้ให้เลื่อนขอล้างปอกมาข้างหน้านิดนึงนะครับนะมันจะเห็นรูนี้เห็นเลยนะเห็นรูตรงนี้อยู่นะครับให้เลื่อนข้างหน้าก่อนนะครับอย่าดันเข้าไปข้างในถ้าดันข้างในคุณจะใส่ไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับ จับเจ้าตัวนี้ ใช้มือจับดีจริงๆจริงๆบังเอิญผมไม่มีจาระบีถ้ามีจาระบีผมจะจับยัดไว้เลยนะครับจับอย่างนี้นะครับจับมือข้างหนึ่งจับสปริงข้างหนึ่งจับไอตัวปรับโหมดนะครับ ค่อยๆดันขึ้นเอาข้างหลังขึ้นก่อนนะครับ ข้างหลังเข้าก่อน ครับแล้วดันขึ้นข้างหน้า นะครับอันนี้จะค่อนข้าง ยากนิดนึง อันนี้ปุ๊บ นั่นแหละเราจะติดเจ้าตัวขอล้างปอก เดี๋ยวลืมครับเลื่อนขอล้างปอกข้างหน้าไว้นะครับเลื่อนเอาไว้นะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้ เห็นนิดนึง ยากกันเห็นไหม ก็ออกตัวนิดนึงว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ใหม่สำหรับผมอยู่พอสมควรนะครับผมก็พยายามตอนแรกก็ทำได้แหละแต่ว่า คือพยายามหาทางที่ง่ายที่สุดให้พวกคุณสามารถทำกันได้ไง เพราะบางทีปุ๊บแต่ละคนความสามารถไม่เหมือนกันนะผมเข้าใจนะ ก็ โอเคแบตใกล้หมดมากแล้วนะ ถ้าแบตหมดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราอัพเท่านั้นแล้วกันก็ถ้าวิธีใส่กลับก็คือย้อนกลับไอตอนที่ผมถอดนะครับแต่ว่าไอตอนใส่กลับเนี่ยปวดหัวนิดนึง คือ เนี่ยนะสปริงหลุดละผมไม่มีจาระบีไง นั่นแหละใส่เข้าไป นี่ไงถึงก็บอกว่าแกะไปบ่นไปกับบอยปืนจีน อีกแล้วครับท่าน นะครับ คิดไม่ออกบอกบอย แต่อุดหนุนท่านอื่นก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรโอเคไหนนะถ้าใส่ถูกปุ๊บไอ้อย่างที่เราเลื่อนข้างหน้าแล้วค่อยๆเลื่อนตรงนี้ข้างหลังตอนแรกมันอยู่ข้างหน้าไงพอใส่ปุ๊บเลื่อนข้างหลังปุ๊บมันจะอยู่พอดีเห็นไหมเข้าง่ายแล้วเห็นไหมง่ายแล้วจากนั้นนะครับย้อนกลับทำย้อนกลับทำยังไงนะ ปุ๊บ เลื่อนไอ้เจ้า เนี่ยเลื่อนมาข้างหน้านิดนึงนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันไม่กลมนี่กลมแล้วเห็นไหมกลมปุ๊บเราจะใส่เจ้าตัวปรับโหมดได้นะครับ ขอจะไปไวนิดนึงนะครับปึ๊บปึ๊บหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยปึ๊บนะเข้าร่องแล้วระวังไอ้หมุดตัวนี้นิดนึงหมุดตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้มันเข้าท่าแล้วผมจะ นะ เป็นหนึ่งโทษที ต้องใช้ไขควงตัวนี้ง้างเจ้าตัว ขอล้างปอกปลอมนิดนึงนะครับให้มันเข้า นะครับ คือ มันก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ไม่ได้ง่ายอะไรมากครับจากนั้นนะฮะเข้าแล้วนะเข้าสุดแล้วปึ๊บให้มันเงยขึ้นอย่างนี้นะครับเอาเจ้าตัวนี้ เอาไอ้ตัวหมุดล็อกนี่นะครับใส่ตรงนี้ก่อน โอ้7 นาทีแล้ว ผมอัพโหลดจะกี่ชั่วโมงวะเนี่ย ทำแบบ high def เนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปึ๊บนะครับใส่มันเข้าไปในรูอย่างนี้ มันจะโผล่มาอย่างนี้อยู่นะครับ เอ๊ะไม่เห็น เห็นนะแล้วคุณก็ใช้ไขควงตัวใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ต้องอาศัยความเร็วนิดนึงพยายามดันใช้นิ้วชี้ดันไอ้นิ้วเนี่ยดันเข้าไปดันไว้ก่อนนะครับแล้วกดหมุดปึ๊บแล้วก็ดันตึ๊ก ดันให้มันเข้า เอ้ย อึ๊บเข้าหมุดข้างนี้เข้าแล้วนะครับสนิทแล้วแต่ว่าคราวนี้เราจะมาต่อกับไอ้ตัว หมุดที่หลุดตรงนี้นะครับ ใช้ตัวเล็ก ใส่เข้าดันค่อยๆดันนิดนึงมันคือมันจะเลื่อนแล้วดันได้ครับปึ๊บเลื่อนแล้วดันปึ๊บนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรมากก็ใส่แค่นี้นะครับ อันนี้เลื่อนนิดนึงนะครับ ใส่ผมต้องหาจอมอนิเตอร์มันดูแล้วให้มันอยู่ในรูนี้ไหมพอดีรูแล้วก็เอาน็อตทองเหลืองเราใส่นะครับ ขอบคุณต้องบอกเอาตัวนิดนึงขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับผม มีแรงที่นั่งทำไอ้พวกอย่างนี้ได้เพราะว่ามีพวกคุณที่คอยอุดหนุนผมอยู่นะครับ ของหลายๆอย่างก็มาจากพวกคุณนะครับพวกคุณอุดหนุนผม มีเงินมาซื้อของพวกนี้ มาแก้ปัญหาให้พวกคุณโอเคไหม เห็นนะไขตัวนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาไอ้ปลาหมูอีกด้านหนึ่งใส่แล้วขันหกเหลี่ยม2ตัวนี้นะครับโอเคนะ เห็นนะได้ละ เห็นไหม โอเคประกอบกับนะครับ โอเค เดี๋ยวกลัวว่าแบตมันจะหมดซะก่อนขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณเจรัตของผม เป็นเจ๊ที่ดีมากให้โอกาสผมเจ๊กับเฮียให้โอกาสผมได้ ทำนู่นทำนี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง แหมบทขอบคุณช่างตั้งสปาเหล็กบอยปืนจีนติ๊กลูกดกนะครับชลบุรีแอร์ซอฟปืนดีๆชลบุรีต้องชลบุรีแอร์ซอฟโอ้โหไปงานแต่งงานเข้ามานะเนี่ย กินหูฉลามเข้าไปก็ต้องพูดเขาโอเคหน่อยโอเคนะใส่กลับเข้าไปปุ๊บ เลื่อนปุ๊บโอเคไหม ก็สามารถยิงได้เป็นปกติ ออโต้ โอเคไหมโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเดี๋ยวมีอะไรอีกเราก็จะพยายามหาวิธีแก้มาให้โอเคครับสวัสดีครับ